อีดายอง เปิดตัวต้นสังกัดใหม่ สำหรับอีดายองนักวอลเลย์อดีตมือเซตทีมชาติเกาหลีใต้ เธอได้ไปเล่นในลีกกรีกเป็นครั้งที่2ซึ่งเป็นการย้ายทีมนับตั้งแต่เธอออกจากเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 22 PAOK 2022 ถึง 2023 ราปิดบูคาเรสต์ โรมาเนีย 2024 บอเลโลเลอคองเนต ฝรั่งเศส และปัจจุบันอยู่ที่ GS พานิโอออส อย่างไรก็ดีการย้ายทีมในครั้งนี้ก็มีเสียงจากแฟนคลับ เนื่องจาก GS พานิโอออส อยู่ในลีกรองของกรีซนั่นเอง แต่ก็ยังมีแฟนคลับที่สนับสนุนเธอไม่น้อยเช่นกัน โดยมองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เธอยังอยากเล่นวอลเลย์บอลอาชีพต่อ ประกอบกับกระแสดราม่าที่เริ่มเบาลงเรื่อยๆ จนเธอลงรูปในอินสตาแกรมและเช็คอินในเกาหลีใต้ได้บ้างแล้ว ขอบคุณค่ะ